เอาต่อโตแทงนะอันนี้ อันนี้อันนี้สำหรับกรณีนะ ป้องกันในออกแค่สองอย่างเลยนี่ กับ ไอ้ นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู
เราเริ่ม
damage กันเลย
ที่ผ่านมาแล้วก็
เนี่ยทดลองกันไปเนี่ยแหละมา ปั๊บโอ้นั่นเนี่ย แรงไหมทุกคนแรงเลยเลยวะ แรงนะ สองพันนี่แรงมากเลยนะปั๊บเขาให้
เว้ยไปเที่ยวไปเที่ยวพยายามบอกตัวเองว่ามันสนุกนะ
แต่มันก็ก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้ เวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ก็ยังปกติอยู่นะ เอาวิไม่อัดมานานมากเลยนะเนี่ย ไม่อัดมานานมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้โอกาสกลับมาอัดเอาวีก็ น่าจะดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปยาวให้ดูด้วยนะ ใครอยากดูคลิปยาวก็ดูได้นะครับ ก็ขอปิดเกมไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย ไปสิ